เวลา หกนาฬิกาตำรวจภูธรอำเภอศรีบุญเรืองพร้อมแพทย์และกู้ภัยตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่มีผู้เสียชีวิตพบศพนายปรีชาอายุ ห้าสิบสี่ ปีเป็นชาวบ้านตะเคียนทองตำบลโนนม่วงอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูถูกยิงเสียชีวิตหน้าบ้านพักและจุดเกิดเหตุยังพบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มอมอตกอยู่ใกล้กัน หลังจากยิงนายปรีชาซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตคนที่หนึ่งแล้วค่ะผู้ก่อเหตุยังยิงนางสาววชินีอายุ ยี่สิบแปด ปีลูกสาวของนายปรีชาบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นคนที่สองในเวลาต่อมาจากนั้นยิงคนที่สามก็คือนายถาวรอายุ หกสิบหก ปี โดยภาพจากกล้องวงจรปิดทำให้เห็นว่าผู้ก่อเหตุคนที่สวมชุดสีดำยิงนายถาวรซึ่งเป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบบ้านฝายหินเสียชีวิตบนถนนเป็นคนที่สามจุดนี้อยู่ห่างจากบ้านของนายปรีชาที่เสียชีวิตเป็นคนแรกเกือบสองกิโลเมตร ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายสามารถอายุ ห้าสิบแปด ปีตำรวจให้ข้อมูลว่าสวมแจ็คเก็ตสีดำขี่จักรยานยนต์แต่งสีน้ำเงินไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนหลบหนีมุ่งหน้าไปยังอำเภอนากลางและมีรายงานว่าไปจอดรถจักรยานยนต์ทิ้งเอาไว้ในหมู่บ้านซำขอนแก่นค่ะ
สำหรับปมการก่อเหตุนะครับกรณีผู้เสียชีวิตสองคนแรกที่เป็นพ่อลูกกันคาดว่าเป็นเรื่องหนี้สินครับครอบครัวของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับบอกว่าผู้ก่อเหตุกับนายปรีชารู้จักกันเป็นอย่างดีครับเพราะว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกันนายปรีชาเป็นลูกหนี้ยืมเงินผู้ก่อเหตุครับยืมครั้งละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทโดยนำบัตร เอ ที เอ็ม ไปค้ำประกันนะครับคือนายปรีชาผู้เสียชีวิตเอาบัตร เอ ที เอ็ม ไปไว้กับผู้ก่อเหตุพร้อมกับบอกรหัสบัตรด้วย ปกตินายปรีชาจะได้รับเงินช่วยเหลือผู้พิการครับซึ่งโอนเข้าบัญชีทุกๆเดือนนะครับและล่าสุดได้รับเงินหมื่นของรัฐบาลด้วย ผู้ก่อเหตุจึงนำบัตร เอ ที เอ็ม ของนายปรีชาไปกดเงินออกมาจนหมดครับนายปรีชาพยายามขอเงินคืนและไปแจ้งความไว้ที่สภ.อำเภอศรีบุญเรืองและนัดไกล่เกลี่ยกันวันนี้ครับ ผู้ก่อเหตุเนี่ยมาหานายปรีชาแม้ว่านายปรีชาจะพยายามขอเงินคืนแต่ผู้ก่อเหตุไม่ยอมครับแล้วก็ยิงนายปรีชารวมถึงลูกสาวของนายปรีชาเสียชีวิตนะครับ ส่วนปมเหตุที่ยิงนายถาวรชรบหมู่บ้านชาวบ้านให้ข้อมูลครับว่าผู้ก่อเหตุอาจจะมีความแค้นนะครับเพราะว่าชาวบ้านไปแจ้งชุดชรบหมู่บ้านว่ามีคนขโมยของประเภทอุปกรณ์ไฟฟ้าชรบหมู่บ้านจึงตรวจสอบแล้วก็ไปพบของใช้ที่ถูกขโมยอยู่ในบ้านของผู้ก่อเหตุครับซึ่งเปิดเป็นร้านซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าและรถจักรยานยนต์นะครับจึงอาจเข้าข่ายรับซื้อของโจรและยึดของมาคืนชาวบ้านจึงอาจจะทำให้ผู้ก่อเหตุนั้นโกรธแค้นครับ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตยอมรับค่ะว่ากังวลเพราะว่ามีข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุเคยข่มขู่อ้างว่าจะทำร้ายคนในครอบครัวและจนถึงเวลานี้ก็ยังจับกุมตัวไม่ได้
เขามาเคลียร์กับอ้ายหนูเนี่ยละ
อา
ก็เลยว่าเฮ็ดจังไดเลี้ยงเฮาซั่นเพราะว่าอ้ายหนูไปแจ้งความไว้หมู่บ้านนี่ว่าตำรวจเลยนัดไกล่เกลี่ยมื้อนี้สี่โมงเช้า
อืม
วันนี้เพิ่นผู้ตายก็เลยว่ากูบ่เอาความนำมึงดอกคันมึงมาเคลียร์แล้วก็เฮ็ดสัญญาเฮียนพยาบาลกันว่าสิให้เงินมื้อใดคันแม่นว่ากูเคลียร์กับมึงจบน้องลูกมึงก็เฮียนมึงครอบครัวมึงก็บ่จบบ่แล้วยิงเลยนะ
ภรรยาของผู้ก่อเหตุแจ้งกับตำรวจว่าผู้ก่อเหตุจะมอบตัวโดยอ้างว่าขอเวลาไปเคลียร์กับคู่กรณีอีกคนหนึ่งและไม่ทราบว่าผู้ก่อเหตุนำอาวุธปืนมาจากไหนแต่ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุไม่มีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
ก็อารมณ์ถ้าคนก็นิสัยเขาดีนะ
อืม
เขาเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่ คนที่ตายนี่เขาก็ช่วยเหลือมาตลอดนะ
อืม
สังกะสีมุงหลังคาบ้านเขาก็ซื้อให้เขาเป็นคนดีอยู่
เขาพูดยังไงบ้างครับโทรมาครับ
เขาก็บอกว่าขอเวลาจะมอบตัวอยู่
อืม แต่ว่าไม่บอกว่าจะไปเป็นวันไหนใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
อืม
ฝ่ายปกครองและตำรวจจังหวัดหนองบัวลำภูกำลังสนธิกำลังกันกว่า สามร้อย นายกระจายกำลังกันติดตามตัวผู้ก่อเหตุค่ะ